โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ เอ็น ดี พี พี สไนท็อปจักรวาลครับผมไม่แล้วก็อยู่กับพี่เอมนะครับผมอันนี้จะเป็นรหัสใหม่ของพี่เอมนะครับผมซึ่งถ้าใครที่เจอในสี่สี่ก็อย่าลืมนะครับผมฝากซ้ำศพกันด้วยนะครับ <laughs> โอเควันนี้นะผมเราจะมาสุ่มหาผู้เล่นนะครับในแชทโลกนะครับผมซึ่งเราเนี่ยจะสุ่มมาสองคนนะครับผมถ้าใครได้ เอ็ม วี พี ในเกมนี้นะครับผมผมจะแจกบัตรเปลี่ยนชื่อเออเดี๋ยวจะลองถามดูนะครับว่าเขาอยากได้บัตรเปลี่ยนชื่อหรือว่าอะไรแต่ว่าผมจะเอาคนที่เปิดไมค์เท่านั้นนะหรือว่าเอ้ยเราจะเลือกในกลุ่มไลน์เราดีเปล่าเออเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวเราจะไปเลือกในกลุ่มไลน์ของ เอ็น ดี พี พี นะครับว่าจะมีใครเข้ามาเล่นกับเราไหมนะครับผมจะเปิดในห้องไปเนาะมาแล้ววันนี้เดี๋ยวมาในแชทโลกกันก่อนเดี๋ยวเรามาแจกแชทโลกกันก่อนนะครับผมบัตรเปลี่ยนชื่อหนึ่งใบนะครับผมหรือว่าเขาอยากได้อะไรเดี๋ยวจะส่งให้นะครับมาเดี๋ยวสุ่มเลขคนกันเลยต่อแต่แต่ผมจะเอาคนที่เปิดไมค์เท่านั้นนะใครไม่เปิดไมค์ผมเตะ
ก็นะครับผมเดี๋ยวเราจะกำหนด rank เลยนะครับผมว่าเราจะเอาแค่เอ่ออันนี้ก็คือต่ำสุดใช่ไหมต่ำสุดเราจะเอาเป็นเอ่อบอลนะครับแล้วก็สูงสุดจะเอาเป็นแค่ diamond พอเพราะว่าเราจะแบบอยากแจกน้องๆที่แบบเขาไม่ค่อยมีนะครับผมก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปแจกด้วยนะครับผมเดี๋ยวทุกคนจะหาว่าแบบเอ้ยพี่แจกแต่แบบคนที่มีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่คนได้เล่นเก่งๆอะไรอย่างเงี้ยคนเล่นไม่เก่งพี่ไม่แจกบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็มาเดี๋ยวพี่จะมาแจกกันนะครับผมก็ rank diamond นะครับโอเคปะนี่ไงมาแล้วสวัสดีครับใครเปิดไมค์ได้บ้างอ่ะเฮ้ยเปิดไมค์ได้ด้วยเว้ยใครเปิดไมค์ได้บ้างครับนี่สองคนนี้ใครเปิดไอ้คนนึงอีกคนนึงเปิดไมค์ได้เปล่าถ้าเปิดไมค์ไม่ได้เตะนะออกเองโอเคเดี๋ยวรอก่อนนะน้องรอเพื่อนก่อนนะอีกคนนึงอ่ะ
โอเค
สวัสดีครับคูณสองวะเนี่ย
อยากเล่น
ฮะ
อยากเล่นแรงใหญ่ครับอยากเล่น
เอางี้ดีกว่าถ้าเองเล่นกับพี่แล้วเองยิงได้สองคิวพี่ส่งอะไรให้ก็ได้ในเกมให้สองคนเนี้ย
แรง โอเคครับ
อยากได้อะไรครับคนนี้
ผมเหรอครับ
ฮะ
ผมเหรอครับ
ฮะ
ที่พี่ถามอ่ะใช่ผมไหมครับ
ใช่ครับเรานั่นแหละครับอยากได้อะไรครับในเกมอ่ะที่ส่งของขวัญอ่ะในส่งของขวัญอ่ะ
อืม อยากได้ skin ปืนลูกซองควงครับ
สควงมันมีเหรอครับน้องในของขวัญมันมีเหรอในที่ส่งของขวัญเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยว พี่ก่อนพี่ลองหาก่อน
ลองหาดูครับมันมีอะไรบ้างเราอยากได้อะไรบ้าง
เอาอะไรได้หนึ่งอย่าง อยากได้ดาบครับได้ดาบ
ได้หนึ่งอย่าง
อะไรดีครับ
ดาบมีเหรอ ได้อะไร
อ่ะกันพี่เอา
อ่ะดูลองดูลองดูว่าอยากได้อะไรลองบอกพี่มาเร็ว
เอาดาบสีฟ้าครับพี่มันจะเป็นลายน้ำอะพี่กดตรงที่เป็นแบบตะกร้าน้ำเทศาสตร์น้ำเทศาสตร์ครับพี่ดาบน้ำเทศาสตร์ครับ
ฮะ อยากได้อะไรนะ ฮะ
น้ำเทศาสตร์ดาบน้ำเทศาสตร์ครับ
น้ำอะไรน้อง
พี่กดเข้าไปตรงตะกร้าข้างซ้ายครับพี่
ตะกร้าข้างซ้าย เอ้ย
มัน
มันไม่ มันซื้อในนั้นไม่ได้น้องมันมันอยู่ในของขวัญน่ะ
อ๋อ ของขวัญอ๋อของของขวัญ
ใช่
ของขวัญที่
เอาเอาชุดได้ไหมครับพี่
ชุดไหนครับ
เออขอเลือกอ่ะครับ
อ่ะเลือกเลยครับเลือกเลย
เฮ้ยเอานี่มา
เอาอะไรเอาอะไรบัตรเปลี่ยนชื่อก็มีบัตรเปลี่ยนชื่อเอาไหม
เอาอันนี้ก็ได้ครับเออ
เอาไหนครับเอาไหน
เขาเรียกว่าอะไรแล้วพี่
อันไหนครับ
ไอ้ที่มันตอนตอนที่เรากระโดดลงอ่ะ อ่า
ร่มเหรอครับ
ไม่ใช่ลงครับ
ไม่ใช่
อ๋อสกายวิงเหรอ
ตอนที่เราบินอยู่
คอลเลคชันนะพี่
อ๋อสกายวิงใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับอันแรกเลยพี่
มันมีเหรอ
ที่เป็น หิมะพี่
มันมันไม่มี ไอ้น้องเองเองเองดูในไหนเนี่ยมันมันในส่งของขวัญเนี่ยในส่งของขวัญน่ะ
ใน
เองเองเห็นเองเห็นไอ้นี่ไหมน้องซ้าย
โต๊ะ
ล่างอ่ะ
ด้านซ้ายเหรอพี่อ๋อนี่ไงเห็นแล้วครับนี่
เป็นเป็นกล่องเล็กๆอะน้องเห็นไหม
อ๋อนี่ไง อ่าเอา
ดูข้างในนะมันมีอะไรบ้างน้องอยากได้อะไรลองเลื่อนดูสิ
เอาเป็น อุ้ย
เลื่อนเลื่อนดูดี
ไอ้บอยไอ้บอยเอาไม่เอาไม่เอา นี่นี่เรื่องของนิก
ๆน้องน้องเลือกเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกคนนึงอยากได้ไม้ดัมอะไรนะ
อ่าเอาเป็นอะไรครับ
ข้าวสนใจ
ถ้าหัวใจใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเอาเป็น พี่บอไอบอครับไอบอ
ไอ้บอลหน้าปีศาจ
ไอ้วอลไหน
หน้าปีศาจครับไอบอหน้าปีศาจ ปีศาจจีนนะพี่
โอ้ อ๋อสีม่วงม่วงใช่ไหม
อะไรนะครับ
ไอ้วอลสีม่วงใช่ไหม
ไม่ใช่ครับพี่
น้องไม่อยากได้น้องไม่อยากได้อย่างอื่นเหรอ
อยากอืม อยากได้ไอ้บอข้างบนครับพี่พี่ไอ้บอสีม่วงแล้วก็มองไปข้างบนแล้วก็มองไปทางขวาครับเดี๋ยวจะเห็นไอ้บอที่เป็นรูปหน้า คล้ายๆหน้ากากจีนนะพี่
มันมีเขาไหมมีเขาไหม
มีครับมีอันนั้นแหละครับมีเขี้ยวด้วย
อ๋ออันนั้นอันนั้นหกร้อยเก้าสิบเก้าเพชรอะนะ
ครับ
ได้เลยน้องและอีกคนนึงอยากได้อะไรครับน้องผู้หญิง
พี่ครับผมขอด้วยเดี๋ยวผมเข้าไปครับ อืม มันเตะคนอื่นออก
ใจเย็นน้องใจเย็นๆ แล้วเสื้อเขียวได้อะไรเสื้อเขียว
เอาเอามาเอา
ข้ามไป
ข้างหัวใจใช่ไหม
พี่กดออกเลยเดี๋ยวเขาส่งมาให้
โอเค มีมีสองคนนะมีมีท่าหัวใจแล้วก็
เตะอันนี้ออกดิ
น้องคนนี้อยากได้ไอ้บอลนะ มาเดี๋ยวพี่กดเกมนี้ก่อนนะ
พี่ครับ ยังไง
โอเคมาน้องถ้าเองยิงได้สองคิวสองคนเนี้ยถ้าน้องยิงได้สองคิวไม่ว่าใครก็ตามพี่จะส่งของขวัญให้โอเคไหม
ขอบคุณครับพี่
พี่ผมอยากได้ด้วยอ่ะนี่ผมพี่ของไอ้โซนิกครับ อยากได้ด้วย
อยากได้อะไรนะ
อืม ผมยังไม่ได้เข้าไปในห้องพี่เลย
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเข้ามานะเดี๋ยวให้สองคนนี้เล่นก่อน
โอเคครับพี่
โอเคครับ มา
เอาเลย
น้องพร้อมกันหรือยังครับสองคนนี้พร้อมหรือยัง
พร้อมนะครับพี่พร้อมแล้วครับ
อ่ะอีกคนหนึ่งพร้อมไหม
ท้อง
พร้อมโอเคปะ let's go
ทำคอนเทนต์
สองคิวนะต้องให้ได้สองคิวนะ
ถามเลยว่าพี่ทำคอนเทนต์เหรอครับ
พี่ทำคอนเทนต์หรือเปล่าครับ
go ไปเลยครับน้อง
อืม
สองคิวนะน้องต้องยิงให้ได้สองคิวนะ
พี่ไม่เอาเอาปืนนี้ลากหัวดีมาก
ไม่
เดี๋ยวพี่เล่นให้ดูเอาไหมล่ะ
โอเคครับโอเคครับสองคิว
สองคิวสองคิว
พี่ใจดีเกินแค่สองคิวอ่ะอุ้ย
เอออีกสองคิว
เกิน
ใจดีอะไร
พี่แจกมาเยอะยังเนี่ย
โอ้พี่แจกมาเป็นร้อยแล้ว
อ๋อ
โอ้ย
เติมพี่เติมพี่เติมนะพี่เติมเนี่ยพี่เติมเหรอ
อ่า เป็น จี เอ็ม ครับ
เล่นเองเหรอพี่
เป็น จี เอ็ม ครับ เป็น จี เอ็ม
เองเขาเป็นจริง
พี่เป็น จี เอ็ม เหรอ
โอ้ย
คุณช่วยช่วยหน่อยพี่ อะไรช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
พี่ จี เอ็ม ไม่น่าเชื่อ
มัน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 
ไม่น่าเชื่อ
พี่ลงเลยนะ ป๊าด น่าจะตึงอ่ะ
โอ้โหตาย
อุ้ย มันตึงอ่ะพี่เป็น จี เอ็ม อุ้ย
มันไม่ตึงหรอกครับไม่ตึงเอาใหม่เอาใหม่
เอาพี่ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ เอาแต่เติมเหรอครับเอาแต่แจกของ
ใช่ครับมาแจกของครับใครที่แบบยิงได้สองคิวตามที่พี่บอก
โอ้ยพี่โคตรตึงเลยพี่
เราไม่ค่อยได้เล่น
อะพี่แจกของให้
โอ้พี่ใจดีจังอ่ะ
อืมไม่ใจดีหรอก
มามาแล้วพี่มาแล้ว มันโผล่มาแล้ว
กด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 
อุ๊บตายวะ แล้วอุ้ย มีคนแปลงมายากมีคนแปลงมายาก พี่ระวังพี่ระวัง เดี๋ยวมันไปอยู่นู่นนะมันอยู่นั่น
โอ้ยตรงไหนอะ
ชุบชุบชุบนะคุณนาย
หลังหินโอ้
ชุบนะ พี่พี่พี่
สวย
พี่ครับพี่ครับเดี๋ยวจะตายพี่
สู้ๆนะน้องสู้ๆพี่รู้พวกเองทำได้
เร็วพี่เร็วจะตายอุ้ยไม่ทัน ไม่เป็นไรพี่เอ้ยอุ้ยระวังอู้ อุ้ย
เฮ้ยเอาเลย
อุ
โอ้
ยอะไรวะ
้ย เอาดี
จะตายไหมเนี่ย จะได้ไหมเหรออุ้ย
ๆได้ได้ ตั้งใจเล่นน้องตั้งใจเล่นสองคิวไม่ยาก
พี่เล่น พี่เล่นตึงนะ
ไม่
สี่สี่พี่เล่นตึงเนี่ยเอาลองนี้เชื่อพี่ นี่เชื่อพี่นี่นี่
เรากลัว อึบหลบอึบหลบ
โอเค
มามาไหนอ่ะ
โอเคครับ
อู้
สวย
พี่ชุบหน่อยพี่ชุบหน่อย
ทำได้ไหมเนี่ย ยังเจ็บ หลังไอ้ดอกแบบเจ็บ สวย ตรงไหน
ไม่ยิงอ่ะ
ตรงไหนครับ
อืม
อุ้ยไม่ทัน อืม
เฮ้ยพี่ก็เหลืออีกตาเดียวอ่ะ
อีกตาเดียวอีกตาเดียวน้องสองคิว
เอาไง ผมต้องเอาแล้วพี่
หืม
ต้องเอาจริงแล้วพี่
เอาจริงเลย
หลัง
น้องซ้ำเลยนะได้คิวซ้ำเลย
โอ้ กดตายว่ะ อุ้ย หมายเลขสองหมายเลขสองใส่เลยใส่เลย ใส่เลยใส่เลย ใส่เลยใส่
ปืนสไนวะพี่ปืนสไนจักรวาลวะ
เฮ้ย อึ๊บ อึ๊บสวยพี่ มีตัวนึงตัวนึง ไปเลยไปเลยพี่ไปเลย ไปเลยพี่สวยพี่อุ้ย อีกคนนึงก็ใส่ใน
น้องน้องมีบอลไหมชุบพี่ได้นะ
พี่เหลืออีกตัวหนึ่งพี่พี่สู้
ไอ้บอลชุบพี่ได้นะ
พี่มีไอ้บอลไหม
ไว้บอลไว้บอล
พี่สู้ๆครับพี่สู้
ไม่มีถือปืนชัด เดี๋ยวคานไปเดี๋ยวคานไป น้องไม่มีบอลใช่ไหม น้องชุบน้องชุบน้องชุบ สวย
สวยพี่สวยสู้เลยไปเลยไปเลย มีไอ้บอลไหมพี่ไปเลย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 
เจ็บน้องเจ็บเจ็บปาเลย
อ่ะอุ้ยพี่พี่
พี่ชุบพี่พี่ชุบพี่
ตึงมากตึงมากตึงมากพี่ตึงมาก
ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบเก็บปืน น้องคิวแล้วน้อง
โอนคิวเลยพี่ให้บอกไปเลยหนึ่งที
สู้เขาน้องไม่เป็นไรสู้เขาสู้เขา
เฮ้ยพี่พี่พี่ใหญ่ใหญ่ พี่สองพี่มีมีทีมเลยเยอะมาก ไปเลยไปเลยอึ๊บ กระแตกกระแตก
สวยน้องสวย
แตกกระแตก
ใครเกือบแตก
เออเออผมแล้ว เออ
สวยน้องสวยสวย
โอ้พี่ช่วยนั่นแหละพี่ช่วยลงมาข้างล่างแล้ว
มายัง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยพี่
น้องคานลงมายัง สวย
ลงมาข้างล่าง
น้องอยู่ไหน
มาต้องลง พี่ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยพี่ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
อยู่ไหนน้อง
ดูดูดู
คานลงมา
เดี๋ยวโอเคครับตั้งหมดขอบคุณครับพี่เหลือตัวเดียวขอขอขอ
เอาเลยปล่อยปล่อยปล่อยน้องปล่อยน้องเอ๊ะนี่นี่อยู่บนนี้เนี่ยไอ้วอลเขียวเนี่ยไอ้วอลฟ้าเนี่ยข้างบนข้างบน
ขอขอใครก็ได้ขอ แล้วครับพี่มันมันเป็นเชเชเฮ้ยข้างบน
อ่าข้างบนเห็นไหม
ด่านฟ้าด่านฟ้าพี่ด่านฟ้า ตั้งมาชุบเลยพี่โอ้สวยพี่ขอบคุณครับ
น้องน้องน้องเร็วเร็วน้อง
คือเขา
อย่าเพิ่งยิงน้องอย่าเพิ่งยิง
เดี๋ยวนะพี่วันหนึ่งวันหนึ่งตัวตีตายแล้ว
อ่าเรียบร้อยเพื่อนได้แบ่งแล้ว
เอา
เอา
พี่พี่ยิงได้เยอะสุดนะ
ขอพี่ขอพี่เขาดิขอพี่เขาดิพี่เบอร์สี่อ่ะ
ไม่ผมเล่นไม่เก่ง
ไม่เป็นไรขอคิวพี่เขาอ่ะ
โอเคมา เอ๊ะผมจะบอกเพื่อนเราเขาด้วยว่าพี่ถ้าผมไม่ได้ skill พี่จะให้ผมไหมครับ พี่ครับถ้าผมไม่ได้ skill พี่จะให้ผมไหมครับ
ไม่ได้ครับต้องได้คิวครับผม
โอเคครับ
ต้องได้สองคิวนะ ตามกฎกติกาเราตั้งไว้สองคิว
โอเคกติกา
ครับผม
ขึ้นก่อนเด้อกลัวโอ้ตายตายพี่พี่สองสองสอง
ได้คิวนี่อดได้เลยนะ
โอ
หอยรอ้ดแล้วไง
ไม่โคตร เอ๊ะ เขาตัดสินแล้วสู้สู้
ทำไมเสียงเกมหายอ่ะ
สู้สู้
เสียงเกมหาย
สู้สู้ครับสอง
เวทปิงไงเนี่ยเน็ตปิงแต่เกม
เสียงเกมหาย
ระวังหลังด้วยระวังหลังด้วยพี่
ไม่มี
ระวังหลังด้วยพี่
อุ้ยเอามันทะลุมา เจ็บนะเจ็บนะร้อยห้าสิบ
สนิทสวยพี่
สวย จุดได้นะ
ดิ้งครับพี่พี่
เสียงเกมหาย
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
ฮะ
หลังเข้าพี่หลังเข้า ตั้งหัวตั้งพี่ตั้งหมด ระวังพี่ระวัง
กดเปิดไมค์เสียงเกมหายสิปิดไมค์
ระวังพี่ ระวังหลังเข้าด้วยพี่สอง โอ้ยตั้งหมดตั้งหมด สองพี่สอง เกือบตาย ต้องพี่ ตั้งหัว ตัวเดียวพี่ตัวเดียวสู้ๆพี่สู้ๆ
เฮ้ยน้องเขาเชียร์อยู่
โอ้ย
อ่า
พี่เก่งมากพี่ตึง คือไม่ได้ยิงเลยอ่ะ
สวย เก่งไหมน้องเก่งไหม
ผมไม่ได้ยิงอ่ะกลัวตาย ใช่ไหม
อ่าน้องน้องถามว่าน้องถามพี่ พี่เบอร์สี่ดูว่าพี่ครับให้พี่เหลือสี่คิวแล้วแบ่งให้ผมสองคิวได้ไหมน่ะเขาได้หกคิวน่ะ ลองถามสิเขาแบ่งไหมลองถามลองถามดู
อืม ขอพูดเลยพี่ครับถ้าพี่ยิงไปสองคิวแล้วผมขอสองคิวนะครับ
ไม่ใช่
ถ้าผม
จากเขาเลยเขามีอยู่หกคิวน่ะ
ล้มพี่ก็ชุบผมแล้วผมจะยิงต่อครับ
ขอคิวเขาดีว่าเขาแบบ
ผมกาดอยู่คนเดียว
ครับผมขอสองคิวได้ไหมขอเขาหน่อย
ตองก็เลยสลับ ยิงรึบนั่ง ลืมซื้อไอ้บอลอู้ ลืมซื้อไอ้บอล พี่เราด้วย เราผมด้วยพี่กลัว แม่อย่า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  ไปเลยไปเลยไปเลย
หัวแตก
เหลือสองคิวสองคิวขอครับ ขอครับขอครับขอครับ ขอเฮ้ย
เอาเลยน้องเอาเลย
นั่นไงตรง กูพี่ ไม่ได้แน่นอนอ่ะ โอ้ ทำไมอ่ะไม่ได้ ไม่ได้แน่นอนชัวร์
น้องน้องถามว่า
เจนชัดเจน อะไรพี่ เอ้า
น้องถามพี่เบอร์สี่อะน้อง น้องถามพี่เบอร์สี่
แต่ผมตายแล้วนะพี่
แบ่งคิวให้ผมสองคิวได้ไหม ไม่น่ะเขาได้แปดคิวน่ะ
เอ้า แพ้พี่ผมไม่ได้อ่ะ
เราถามเขาแบ่งแบ่งให้ผมสองคิวได้ไหม
ผมไม่ได้พี่
ไม่ถามเลยถามถามถ้าเขาบอกว่าแบ่งให้ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้
พี่ครับ ผมไม่ได้อ่ะอีกถามเขาดิ ได้ไหมครับสองคิว
น้องน้องขอร้องอ้อนวอนพี่เขาอะว่าให้ผมได้ไหมครับสองคิว
ได้ไหมครับพี่ งั้นขออีกตาพี่ไม่เอาไม่เอา
น้องน้องลองขอพี่พี่เสื้อเขียวสิว่าพี่ครับแบ่งผมสองคิวได้ไหม
พี่แบ่งผมสองคิวได้ไหมครับ ได้ไหมครับพี่
พี่เสื้อเขียวอะถามเขาดิ
ได้ ได้
ครับ
อุ้ยได้ด้วยโอเคงั้นน้องได้ของขวัญครับ เพราะว่าพี่เสื้อเขียวแบ่งให้นะขอบคุณพี่เสื้อเขียวหรือยัง
ขอบคุณครับพี่เสื้อเขียวครับขอบคุณที่สุดเลยครับ
เออ โอเคก็น้องๆตั้งใจเล่นกันมาสองคนแหละพี่ก็ให้สองคนเลยนะครับผมก็พี่ก็อยากจะบอกคำหนึ่งนะครับผมว่าบิด มา เดี๋ยวพี่ส่งให้ไอ้เนี่ยคนนี้เอาอะไรนะ ไอ้น้องคนนี้เอาไอวอลนะ โอเค
ผมไอบอครับโซเด็กไอบอครับ
นี่ไอวอล โซนิกเอ้า
ส่งไม่สุด
อ๋อ ส่งขวัญไม่ได้
ส่งเยอะเกิน
วันนี้ส่งไปให้หลายคน
ถ้าพี่ส่งมาแล้วผมต้องกดตรงไหนไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปรับในจดหมายครับ
โอเคครับ
วันนี้ส่งไปเยอะเกิน
แอดเพื่อนน้องไว้
น้อง
ไอเพื่อนเป็นอะไรครับไอเพื่อนครับ
น้องเอ้ย
ครับพี่
อ่ะ
add add เพื่อนพี่หน่อย add เพื่อนพี่หน่อย
แอดแล้วครับกดตรงบวกใกล้ๆชื่อใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ add เพื่อนพี่หน่อยพี่สไนจักรวาลนะน้อง add มาหน่อย
ไงพี่ พี่ ครับ พี่ครับขอบคุณครับ นี่ไงพี่เขาส่งให้เนี่ย
That's.